ทำไมเราต้องมาตรวจครัวพี่ต๋อง
ในส่วนของครัวนะครับเราต้องเช็คในเรื่องของท่อระบายน้ำทิ้งนะครับ
ครับผม ครับ
ว่าไปต่อกับถังดักไขมันหรือบ่อดักไขมันที่ด้านหลังหรือเปล่านะครับ
อืม
ว่าการระบายน้ำการระบายไขมันตรงนี้ไปอยู่ที่บ่อกรองเรียบร้อยดีนะครับ
จากที่ผมตรวจรับบ้านมานะครับจุดหนึ่งที่ผมสงสัยมานานนะเกี่ยวกับตัวถังดักไขมันอันนี้ผมต้องขออนุญาตสอบถามทางพี่วินเพื่อคลายข้อสงสัยผมนิดนึงว่าจริงๆถังดักไขมันเนี่ยมันจำเป็นมากไหมที่จะต้องมีสำหรับบ้านพักอาศัย
ครับ
ครับ
งานครัวเราก็จะพูดถึงท่อน้ำดี ท่อน้ำเสียนะครับ
ครับ
ท่อของซิงค์นะครับไปจนถึงระบายสู่สาธารณะไปยังไงนะครับถ้าใครดูคลิปนี้จนจบเนี่ยต้องได้ไอเดียแน่นอนว่าบ้านเราต้องออกแบบเป็นแบบไหนนะครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมกด Subscribe
สวัสดีครับมาพบกับผมมินสถาปนิกบ้านบ้านเรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านบ้านนะครับวันนี้นะฮะเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ชวนทุกคนนะครับมาหาความรู้กันก่อนวันเสาร์ไปตรวจรับบ้านใครซื้อบ้านใหม่นะครับกำลังปลูกบ้านใหม่เพิ่งเสร็จกำลังจะย้ายเข้าอยู่นะครับก่อนเข้าบ้านนะครับรู้หรือยังฮะว่าบ้านของคุณเรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับเราก็เลยเอากูรูสองท่านครับพี่เอกและพี่เต่านะฮะวันนี้มาคุยกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาพบกันเช่นเคยนะครับผม
โอเค
ครับ
สำหรับการตรวจรับบ้านนะครับผมซึ่งทุกท่านก็สามารถตรวจเองได้เลยหลังจากฟังวิดีโอแล้วก็ติดตามเพจของสถาปนิกบ้านบ้านท่านก็สามารถตรวจรับบ้านเองได้เลยครับผม
ใช่ครับ
ครับ สำหรับวันนี้เราจะมาตรวจเกี่ยวกับครัวนะ
โอเค
ใช่ครับ
ครับทำไมเราต้องมาตรวจครัวพี่หนอม
ในส่วนของครัวนะครับในกรณีที่เป็นบ้านเนาะมันก็มีหลาย
ครับผม
type ใช่ไหมครับ
ครับผม
ซึ่งแต่ละ type เนี่ยก็จะแบบมีครัวสำเร็จรูปติดตั้งไว้แล้ว
ครับ ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องโล่งๆแล้วก็มีระบบท่อรองรับไว้เท่านั้นนะครับ
ครับ ครับผม
เอาเป็นในส่วนของที่เป็นห้องโล่งก่อนละกัน
ครับ
บางทียังไม่มีครัวไม่มีอะไรเลยนะครับก็เราต้องเช็คในเรื่องของท่อระบายน้ำทิ้งนะครับว่าอ๋อท่อระบายน้ำทิ้งเนี่ยเราก็
ครับ ครับ
test โดยการใช้น้ำนะครับใช้สายยางเนี่ยดูว่ามันระบายได้ดีหรือเปล่าแล้วท่อน้ำทิ้งอันนี้ครับไปต่อกับถังดักไขมันหรือบ่อดักไขมันที่ด้านหลังหรือเปล่านะครับว่าการระบายน้ำการระบายไขมันตรงนี้ไปอยู่ที่บ่อกรองเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ระบายสู่บ่อพักได้ปกตินะครับอันนี้ก็เช็คดูได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟนะครับก็เช็คดูว่าไฟเข้าดีหรือเปล่าตรงโซนครัวนะครับจริงๆมันก็ก้ำกึ่งกันระหว่างการเช็คไฟของในบ้านนะครับแล้วก็ครัวตรงนี้นะครับแต่ถ้ามีชุดเขาเรียกชุดครัวสำเร็จรูปครับคุณเอกครับหรือเป็นชุดครัวเขาเรียกครัวปูนนะครับที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วเนี่ยเราก็เช็คได้ตามอุปกรณ์ที่มีเลยครับเช่นในส่วนของบานซิงค์นะครับปิดเปิดสะดวกไหมเราก็ลองปิดเปิดดูนะครับ
อืม ครับ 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 อือฮึ ตรวจระดับของตัวกระเบื้องนะครับเราจะใช้ระดับน้ำนะครับในการตรวจนะครับว่า ตรงไหมนะครับระดับได้ไหมซึ่งเราใช้ตัวระดับน้ำเช็คนะครับตอนนี้ระดับได้นะครับอันนี้คือถือว่าผ่านนะครับระดับเคาน์เตอร์นะได้ นะครับ เคาน์เตอร์ถือว่าผ่านนะครับระดับกระเบื้องนะครับเราลองตรวจ นะครับ ครับ สาเหตุที่เราต้องตรวจระนาบของกระเบื้องเนี่ยเพราะว่าเวลาเราเข้าห้องครัวนะครับเราทำประกอบอาหารนะครับเราจะตั้งสิ่งของพวกนี้ครับ สิ่งของก็จะได้ไม่เอียงนะครับผมเมื่อเราเช็คเรื่องระดับเสร็จนะครับ เราก็จะดู ในเรื่องของ กระเบื้องเต็มหรือเปล่านะครับโดยวิธีการเราใช้ขอบนะครับ ถ้าเสียงอย่างเงี้ยครับ คือกระเบื้องเต็มนะครับ ครับ อันนี้คือกระเบื้องเต็มนะครับที่ตั้งเตาแก๊สนะครับเราจะต้องตรวจดูอะไรนะครับตรวจดู ร่องของตัวสายนะครับท่อแก๊สว่ามีให้เราหรือเปล่านะครับนี่ถือว่าผ่านนะครับอยู่ในเกณฑ์ นะครับซึ่งอันนี้ทางโครงการนะครับเขาได้เดินสายไฟสำหรับ ฮูดนะครับเครื่องดูดอากาศให้เรานะครับส่วนเครื่องเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับโครงการนะครับหรือตัวบ้านที่เขาจะเตรียมไว้ให้เรานะครับผมแต่อันเนี้ยจะขาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือท่อระบายอากาศนะครับผมซึ่งถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นเพราะว่าถ้าเป็นบ้านโดยทั่วไปเนี่ยปกติเขาจะเตรียมตัวท่อระบายอากาศไว้ให้เรานะครับซึ่งอันนี้ไม่มีนะครับก็ได้ปรึกษาทางโครงการและทางลูกค้ารับแจ้งกับทางลูกค้าที่เรามาตรวจเนาะว่าอันเนี้ยถ้ามีการเจาะผนังหรือทุบผนังเนี่ยนะครับสำหรับตัวท่อระบายอากาศสำหรับฮูดเนี่ยสามารถทำได้ไหมนะครับซึ่งเราก็ได้ชี้แจงกับทางโครงการให้คุยปรึกษากับทางลูกค้าสิ่งที่เราขาดไม่ได้เกี่ยวกับห้องครัวเนาะเราก็จะดูเรื่องความเรียบร้อยนะครับของตัวเคาน์เตอร์ที่เขาก่อไว้นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเรียบร้อยนะครับ อันนี้เคาน์เตอร์ภายใต้ครัวนี้ถือว่าเขาเก็บฉากนะครับทาสีให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ
หรือตัวระบบอ่างล้างจานนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกันนะ เหมือนอ่างล้างหน้านะคุณเอก
ครับ
ถ้าเราดูจากคลิปก่อนๆนี้นะครับในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีอ่างล้างหน้าใช่ไหม
ครับ อือฮึ ครับผม
อ่างล้างจานซิงค์เนี่ยก็จะมีเหมือนกันก็คือตัวบายพาสตัวเดนน้ำนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
ขังน้ำดูนะครับ test โดยการเปิดน้ำทิ้งดูนะครับว่าท่อ
ครับ
P-tap ต่างๆเนี่ยระบายน้ำมีน้ำรั่วน้ำล้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
อืม ครับ
ใช่
จากที่ผมตรวจรับบ้านมานะครับจุดหนึ่งที่ผมสงสัยมานานครับเกี่ยวกับตัวถังดักไขมันอันนี้ผมต้องขออนุญาตสอบถามทางพี่มินเพื่อคลายข้อสงสัยผมนิดนึงว่าจริงๆถังดักไขมันเนี่ยมันจำเป็นมากไหมที่จะต้องมีสำหรับบ้านพักอาศัยไม่ว่าจะเป็นโครงการหรือทางบ้านที่สร้างเองถังดักไขมันเนี่ยมันจำเป็นมากไหมครับพี่มิน
ครับ
โอเค เราลองนึกภาพนะพี่เอก เวลาเราอยู่อาศัยบ้านใช่ไหม
ครับ
เราก็คือปัญหาหนึ่งอย่างของโลกใบนี้
ครับ
เราซื้ออาหารซื้อข้าวซื้อทุกๆอย่างมากินเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะต้องไปล้างใช่ไหมพอเวลาเราล้างปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีพวกเศษขยะเศษไขมันเศษอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีถังดักไขมันไอ้ตัวถังดักไขมันเนี่ยมันจะมีแบบสำเร็จรูปนะฮะ
อือฮึ
แล้วมันก็จะมีแบบที่เราไป built-in ในตรงท่อระบายน้ำเลยก็มีนะครับถ้าเราไม่มีตัวดักไขมันตัวเนี้ยที่คอยกรองพวกคราบมันนะครับคราบสิ่งสกปรกเนี่ยพี่เอกลองนึกภาพดิว่าเวลาอาหารของเรามันเน่าอ่ะแล้วมันส่งออกไปทางท่อระบายน้ำอ่ะ
ครับ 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 อือฮึ
มันจะไปต่อที่ไหนต่อ
มันก็ไม่มีทางระบายใช่ไหม
มันก็ไปถึงคูน้ำคลองสาธารณะในหมู่บ้านเรามันก็จะทำให้มันเน่ามันเหม็นมีหนูมีตัวตะกรวดอะไรพวกนี้มากินซากอาหารของเรา
ครับ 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 ครับ
มันก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเราอะมันต่ำลง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับกฎหมายก็เลยออกมาว่าบ้านทุกหลังเนี่ยครับต้องมีบ่อดักไขมันหรือถังดักไขมันเนี่ยครับที่ติดไว้ก่อนที่จะปล่อยน้ำเนี่ยครับระบายสู่สาธารณะได้
ครับ อ่า
อ๋อ
เห็นไหมครับลูกเพจสถาปนิกบ้านๆเราไม่ได้แค่ตรวจบ้านอย่างเดียวเราจะดูว่าบางโครงการที่ผมไปเจอมานะครับ
ครับ ครับ
เขาไม่มีถังดักไขมันให้นะครับบ้านที่สร้างเองก็ไม่มีถังดักไขมันให้เพราะฉะนั้นแล้วทุกหลังที่เราไปตรวจนะครับเราก็จะได้คุยกันนะครับกับทางผู้รับเหมานะครับหรือทางโครงการว่าจริงๆถังดักไขมันเนี่ยจำเป็นมากนะครับ
ใช่ ครับ
ในการที่จะต้องติดตั้งภายในห้องครัวให้กับทางเจ้าของบ้านนะครับหรือทางผู้พักอยู่อาศัยนะครับอีกจุดหนึ่งเราจะต้องตรวจแล้วก็อธิบายให้กับทาง
ครับ
developer ต่างๆรับทราบด้วยว่ามันจำเป็นจริงๆสำหรับข้อกฎหมายพวกนี้จะต้องมีด้วยนะครับทีนี้ในการตรวจถังดักไขมันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูเรื่องท่อใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ท่อเราจะดูอะไรบ้างครับพี่ต่อ
ท่อน้ำดีก่อนละกันท่อน้ำดีเราก็เช็คเรื่องของการปิดเปิดน้ำนะครับว่าน้ำไหลเข้าสะดวกดีหรือเปล่ามีน้ำรันรั่วซึมไหมนะครับที่ก๊อกต่างๆส่วนใหญ่เลยเนี่ยก๊อกน้ำนะครับอันนี้เสริมนิดนึงนะครับว่าตรงก๊อกน้ำเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกเอ้ยทำไมน้ำมันไหลไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 ครับ
ตรงนี้เขาก็จะมีตัวตะแกรงดักเศษต่างๆเนี่ยเราสามารถเปิดที่ปลายก๊อกได้นะครับเพื่อเอาเศษตรงนี้ออกนะครับตรงนี้ก็จะไหลแรงได้ปกตินะครับ
อือฮึ ครับ เมื่อเราเปิดจุดตัวนี้ครับนะครับข้อต่อข้องอตรงช่วงข้างล่างเนี่ยมีน้ำหยดน้ำรั่วน้ำซึมไหม นะครับอันนี้ก็คือผ่านนะครับไม่มีรอยหยดน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ ก๊อกวาล์วก็มีตัวก๊อกวาล์วให้เรานะครับ ครับ แล้วก็จุดต่อมาตรงจุดนี้นะครับจะอยู่ในงานห้องครัวนะครับก็จะเป็น เครื่องซักผ้าเราอาจจะมาตั้งตรงมุมนี้ได้เขาจะมีก๊อกมาให้เราหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ท่อระบายน้ำสำหรับเครื่องซักผ้าเนาะตรงจุดนี้เราสามารถวางเครื่องซักผ้าไว้ได้นะครับผม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในส่วนของท่อน้ำทิ้งนะครับ เวลาเราทิ้งไปแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยตัวสะดือหรือตัวอ่างซิงค์เนี่ย มันก็จะมีตัวกรองเขาเรียกเศษอาหารหรือเศษต่างๆที่เราทิ้งไปใช่ไหมครับ แต่มันก็ยังไม่สามารถป้องกันได้หมดนะครับ มันก็จะไหลลงไปในส่วนของ ถังดักไขมันอีก ซึ่งจุดเนี้ยประมาณสัก1อาทิตย์นะครับ1สัปดาห์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราไปเปิดถังดักไขมันได้ เพราะว่ามีฝาลักษณะฝากลมๆใหญ่ๆนะครับ ประมาณ60เซนเนาะ ก็เปิดออกแล้วก็มันจะมีตะกร้าเป็นตะกร้าพลาสติกนะครับ อยู่
สามารถเอาเศษตรงนี้
เอาเศษออกได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องดูแลด้วยนะครับ ว่าไม่ใช่ให้มันเขาเรียกย่อยสลายไปตามธรรมชาตินะครับ
ครับ
ดังนั้นเราต้องดูแลในส่วนของถังดักไขมันด้วยนะครับ
โอเคทีนี้ไอตัวท่อน้ำดีที่เมื่อสักครู่นี้ผมสอบถามพี่เต่าไปเนาะ
ครับผม ครับ
มันจะมีชั้นคลาสของตัวท่อ
ครับ
มันจะมี 8.5 กับ 13.5 เนี่ย
ครับ ครับ
เวลาเราตรวจเนี่ยเราจะต้องดูคุณสมบัติพวกนี้พิเศษเป็นยังไงบ้างครับพี่เต่าเกี่ยวกับเรื่องท่อครับ
เรื่องท่อจริงๆเรื่องของชั้นวัสดุนะครับ ก็คือความหนาเนาะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเราก็ดูว่าลักษณะการเชื่อมกาวการต่อมากกว่านะครับว่าสนิทแน่นหรือเปล่าไม่รั่วไม่ซึมอะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าประเภทของชั้นก็ขึ้นอยู่กับสเปคของโครงการเขาจัดเตรียมมานะครับผม
ครับ อ๋อแต่โดยมาตรฐานทั่วไปบ้านพักอาศัยเนี่ยเขาจะเลือกคลาส 13.5 ในการติดตั้งตัวท่อน้ำดีเป็นคลาสที่เขากำหนดมาเลยตามเขาเรียกข้อบัญญัติในการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับท่อน้ำดีนะครับผมเป็นคลาส 13.5 แต่บางโครงการเขาลดสเปคลงเป็น 8.5 ถามว่าผิดไหมพี่มิน
อืม ครับ
อันนี้ต้องขออนุญาตสอบถามพี่มินนิดหนึ่งระหว่าง 13.5 กับ 8.5 ครับผม
ปกติอะครับถ้าเป็นเกรดของน้ำดีมันจะมีน้ำดีกับน้ำเสียเนาะ
ครับ
ครับ
ครับผม
น้ำดีอะครับปกติเขาก็จะใช้ความหนาเยอะหน่อยก็คือ 13.5 เป็นเกรดที่มาตรฐานหน่อยแต่ถ้าเป็นพวกท่อน้ำเสีย
ครับ ครับ ครับ
ท่อแซกท่อซอยพวกนี้ครับเขาก็ใช้เป็น
ครับ
8.5 ก็ได้นะครับเพราะว่ายิ่งท่อที่มีขนาดใหญ่มากครับราคาเป็นไงครับ
ครับผม ครับ โอ้สูงมากนะครับ
โอเค ใช่ครับ
ใช่ราคามันสูงมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับความแข็งแรงคงทนของเขาเนี่ยครับมันก็ขึ้นอยู่กับการต่อข้อต่อแล้วก็การเดินท่อไปจนถึงในแต่ละจุดละจุดของเขาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ได้มีผลกระทบต่อการใช้ในบ้านมากความหนาก็ไม่ได้เป็นจำเป็นขนาดนั้นเขาก็อาจจะท่อส้วมท่ออึอะไรพวกนี้อาจจะใช้เป็นแบบ
ครับ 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 อือฮึ ครับ
8.5 ได้อะไรประมาณนี้ครับ
อ่า นี่ครับ การที่เราดูเพจเกี่ยวกับสถาปนิกบ้านๆเนี่ย เราไม่ได้ความรู้เรื่องการตรวจอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เราจะรู้ว่าสเปควัสดุต่างๆเนี่ยที่เขาสเปคมาเนี่ยคุณสมบัติมีอะไรบ้างนะครับผมในการเลือกใช้นะครับ แล้วก็ในการตรวจเหมือนกันครับผมครับ
งานครัวเราก็จะพูดถึงท่อน้ำดีท่อน้ำเสียนะครับท่อของซิงค์นะครับไปจนถึงระบายสู่สาธารณะไปยังไงนะครับถ้าใครดูคลิปนี้จนจบเนี่ยต้องได้ไอเดียแน่นอนว่าบ้านเราต้องออกแบบเป็นแบบไหนนะครับ
ครับ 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 เรามาช่วยกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับ
ไปกับสังคมสถานิกบ้าน
สถาปนิกบ้านๆ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
ครับ ตรวจงานภายในแล้วต่อไปเราก็ต้องมาดูองค์ประกอบภายนอกแล้วครับ องค์ประกอบภายนอกที่สำคัญนะครับ
ใช่
ที่เราจะตรวจมีอะไรครับพี่เต๋า
ในส่วนของโรงรถครับผมอันนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องจอดรถทุกวันนะเนาะเข้าออกของบ้านนะครับเราก็มาดูในส่วนของพื้นก่อนเลยนะครับระหว่างพื้นโรงรถนะครับกับตัวบ้านเนี่ยจะมีร่องเล็กๆนะครับประมาณสัก10
ครับ ครับ
เซนนะฮะ
ตัวนี้จะเป็นการจอยนะครับรอยต่อระหว่างตัวอาคาร
ครับ ครับ
นะครับ ก็จะเป็นการ on beam on ground ทีนี้ผมก็มีข้อสงสัยนะครับสำหรับที่จะถามสถาปนิกว่าทำไมมันต้อง
ครับ ครับ
on ground on beam แล้วมันแตกต่างไงครับ
On beam ก็หมายถึงวางบนคาน on ground ก็คือวางบนพื้นนะครับมันต่างกันยังไงนะครับ